มีคนถามว่าอาจารย์ใช้กฎแรงดึงดูดไหมกับการเทรดนะครับ ไม่ใช่ครับ หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดเรื่องกฎแรงดึงดูด คิดว่านั่งเฉยๆ คือจะบอกว่าอะไรวะ มันเพ้อฝันอะอันนี้ไม่ได้หักปากกาเซียนใครนะ แต่บอกเลยว่าไอ้ที่เขาอ่านหนังสือกันมาเนี่ยเมนิฟง manifest อะ
อา ครับ
แค่วันเนี้ยคุณคิดอะคุณลองนั่งคิดดิว่าเดี๋ยวจะมีเงินนะเข้ามาอยู่ในบัญชีคุณอะร้อยล้านแล้วคุณนั่งอยู่ที่บ้านอะคุณว่ามันจะมา
ไม่มีทาง เพ้อฝันน่ะ มันไม่มีทางอยู่แล้ว
มันเพ้อฝันอยู่แล้ว
มันไม่มีทางอยู่แล้วครับ
ใช่ป่ะทุกอย่างมีเหตุและผลเว้ยแนะนำให้ไปฟังคนตื่นทำนะครับ
โอ้โฮ นี่เดือดเลย
ใช่ป่ะแต่ถ้าวันนี้คุณเพ้อฝันน่ะอันนี้เขาเรียกว่าคนตื่นเที่ยง
<chuckles> เข้าใจ ครับ
ฝันกลางวันไงคืองี้ครับกฎแรงดึงดูดคืออะไรเมื่อคุณเชื่อมากพอเคยเชื่ออะไรบางอย่างป่ะ
ครับ ครับ
พอเราเชื่ออะไรบางอย่างอ่ะพอเราบีอ่ะเราจะทำสิ่งที่มันสอดคล้องกับความเชื่อเรายกตัวอย่างง่ายๆสมมุติคุณบอกคุณจะปั้นพอร์ตเปลี่ยนชีวิตแล้วคุณเนี่ยมาเห็นออเดอร์ผมทุกออเดอร์ละว่าผมไม่ได้เทรดทุกวันไม่ได้เทรด buy buy sell sell พอคุณได้ความเชื่อไปแล้วอ่ะสมมุตินะครับมีคนมาบอกเราเฮ้ยกูมีท่าเทรดแบบมหัศจรรย์ว่ะที่สามารถปั้นพอร์ตจาก เจ็ดพัน เนี่ยในการ all in นะแล้วปั้นพอร์ตไปแบบหลักห้าร้อยล้านได้อ่ะคิดว่าเชื่อป่ะ
ครับ ส่วนตัวไม่เชื่อ
มันจะขัดเว้ยเพราะมันไม่ใช่อ่ะเข้าใจป่ะมันไม่ใช่อ่ะจำได้ไหม
ครับ
B ของเราคือเราต้องการสร้างพอร์ตแบบยั่งยืนผมถึงบอกไงว่าให้คุณเนี่ยสร้าง
ครับ
Purpose ขึ้นมาจากจินตนาการของคุณก่อนเดี๋ยว why เดี๋ยววิธีการเนี่ยมันจะมาเองแล้วความเชื่อของคุณเนี่ยจะไปหาหลักการที่ถูกต้อง
ครับ
มาสนับสนุนความเชื่อคุณและอะไรที่มันไม่สอดคล้องต่อความเชื่อมันจะถูกสกัดออกไปเลย
ครับ เก็ตเลยครับ
เอางี้เหมือนคนที่ติดตามช่องเราอะทำไมคนถึงติดตามช่องเรา
เพราะมีความเชื่อที่ตรงกัน
มีความเชื่อเหมือนกันถูกไหม
ถูก
เราจะไม่ทำในสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับความเชื่อเรากฎแรงดึงดูดคืออะไรพอเราเชื่อสิ่งนี้ซ้ำๆซ้ำๆมันไม่พอครับมันแค่ส่วนประกอบหนึ่งแต่คุณต้องทำด้วยอ่ะอย่างนี้มันไม่ได้ดูดเอาเงินเข้ามาอยู่ในบัญชีคุณมันไม่ได้ดูดเอา Lamborghini มาอยู่หน้าบ้านคุณไม่ใช่มันเป็นอย่างนี้เล่าให้ฟังอันนี้คือเอาเรื่องความจริงตัวเองมาพูดเลยนะวันอาทิตย์เนี่ยผมไปกินข้าวกับพ่อทุกวันอาทิตย์นะครับก่อนที่ผมจะมาสอน
ครับ
โอ วี พี ตอนเที่ยงนะพอเราสอนเสร็จปั๊บเนี่ยวันนั้นเนี่ยเราไม่ได้มีวิ่งเราบอกกับตัวเองก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเราแวะดูหนังก่อนไว้ขอพักบ้างร่างกายเรามันจะเครียดใช่ไหมเออแฟนก็บอกว่าเออเข้าไปดูหนังบ้างสิเดี๋ยวมันจะเครียดพอดูได้ไม่เกินสิบนาทีรู้ไหมทำไมมันเดินออกมาออโต้เลยแล้วกลับบ้านเปิดหนังสืออ่านเขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูดมันจะดูดทรัพยากรที่จะทำให้คุณน่ะทำแล้วคุณได้สิ่งนั้นสมมุติวันนี้คุณบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยคุณขอพักดู
<clears throat>
Netflix บ้างคุณจะทนดูไม่เกินห้านาทีอ่ะคุณจะเปลี่ยนไปดูอะไรที่มันสอดคล้องต่อความสำเร็จคุณมือคุณน่ะจะดูดรีโมทมาปั๊บแล้วกดมันไม่ใช่ดูดบ้านดูดรถมาอันนี้คือคนเข้าใจผิดมากพอคุณทำสิ่งที่มันสอดคล้องกับความสำเร็จนานพอเหตุถูกต้องผลก็ตามมาเนี่ยแหละเขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูด
อืม ที่อยู่บนความเป็นจริง
ใช่ครับ
คือเราต้องเชื่อ และเราทำในสิ่งที่เราเชื่อ เดี๋ยวผลลัพธ์มันก็จะมาเอง เพราะ X เท่ากับ Y เสมอ
ถูกต้อง
อา
ถูกต้องครับเราจะเห็นในสิ่งที่เรามองหา
นะครับ
แล้วที่สำคัญคือถ้าเราอยากได้มันมากพอเดี๋ยวสมองเราอ่ะมันจะไปหาวิธีการหาทรัพยากรที่เราไม่มีนะแต่มันจะไปหาจนมีเพื่อมา
ครับ ครับ
support ให้เราได้สิ่งนั้นแต่สำคัญคือเราก็ต้องมีสตินะเนี่ยกลับไปที่
อืม
mindset ไงว่าสิ่งไหนที่ทำให้เราได้สิ่งไหนที่ทำให้เราไม่ได้ย้อนกลับไปคำหงเบ้งบอกไงข้อแรกนะดูคนให้ออกคุณเดินตามคนผิดเนี่ยชีวิตคุณเปลี่ยนครับเดินตามคนถูกชีวิตก็เปลี่ยนกันแต่เปลี่ยนคนละด้านสำคัญคือเราอ่ะมีวิธีคิดที่ถูกต้องพอไหมที่มองว่าคนเนี้ยจริงไม่จริงคือวันนี้คุณจะตามใครอ่ะคำพูดมันออกมาจากความคิดมันบ่งบอกว่าสมองอ่ะมันมีอะไรอยู่ในหัวซึ่งบางคนพูดดีมากเลยแต่ inner ไม่ได้เหมือนท่องสคริปต์มารู้ไหมว่าการที่วันเนี้ยเราจะจับได้หรือไม่ได้เนี่ยอยู่ที่อะไรรู้ป่ะอยู่ที่เราเข้าใจตัวเองหรือเปล่า skill แรกสำคัญเลยนะ self awareness เมื่อเราเข้าใจตัวเองเราจะเข้าใจผู้อื่นมันคือ emotional intelligence ความเฉลียวฉลาดทางอารมณ์ทำไมทุกคนถึงอินในการที่ผมพูดอ่ะผมไม่ได้โชว์ความรวยแม้แต่นิดเดียวแต่ทำไมตอนนี้นะเห็นเพจผมไหมคนติดตามจะแสนแล้วนะครับเพิ่งสร้างมาหนึ่งปีนะ
ครับ ครับ
และเป็นคนติดตามแท้จริงทำไมคนถึงติดตามเยอะขนาดนี้ครับเราสื่อสารด้วยอารมณ์ความจริงไง inner
คนสัมผัสได้
แล้วเรา
คนสัมผัสได้
ใช่ คนสัมผัสได้
ครับ
นะครับ